วันนี้จะนำประวัติของหลวงพ่อประสิทธิ์ถาวโร อดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำเยยปริกเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี มาเล่าสู่กันฟัง โดยในอดีตท่านได้เป็นชาวนาชาวไร่ ต่อมาก็ได้ผันตัวเองเป็นพ่อค้า แล้วก็เปิดร้านเล็กๆอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เมื่อท่านอายุได้ 38 ปี ชะตาชีวิตก็ได้พลิกผัน เรียกได้ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ เนื่องจากท่านเกิดโทสะขาดสติถึงกับฆ่าภรรยาของตนเองตายคามือ เพราะระแวงว่าภรรยาของตนเองจะจ้างคนมาฆ่า เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ท่านต้องถูกตัดสินจำคุก 12 ปีด้วยกัน และหลังจากพ้นโทษได้ท่านก็ตัดสินใจออกบวช แล้วก็ครองเพศบรรพชิตจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่โลดโผนไม่ใช่แต่ตอนเป็นฆราวาสเท่านั้น แม้ในการครองเพศบรรพชิตก็มีเหตุการณ์ร้ายๆหลายอย่างด้วยกันเกิดขึ้นกับตัวท่าน อย่างที่พระน้อยรูปจะได้รับ เช่น มีเหตุการณ์ที่ท่านถูกนักเลงท้องถิ่นรังควาน ทั้งด่าว่าแล้วก็กลั่นแกล้งต่างๆนานา เพราะว่าอยากได้ที่ดินของวัด แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมคือท่านมีความสงบนิ่ง มีสติมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งที่มากระทบ แม้บางครั้งจะต้องเจอสิ่งที่สร้างทุกขเวทนาความเจ็บปวดกับท่านอย่างมากมายก็ตาม ท่านเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ถูกพระนักเลงทำร้ายร่างกาย โดยพระนักเลงรูปนั้นได้เอาไม้หน้าสามมาตีท่าน ก่อนจะตีพระรูปนั้นก็ถามว่าท่านแน่หรือ ท่านไม่อยากมีเรื่องจึงตอบไปว่าผมไม่แน่ ขนาดยอมถึงขนาดนั้นนะ พระรูปนั้นก็ยังเอาไม้หน้าสามตีท่านอย่างแรง แต่ท่านมีสติตามทัน ทันทีที่ถูกไม้ฟาดจนแผลแตกเลือดอาบ ท่านก็ยังพิจารณาว่าเนื้อหนังมังสามันเป็นของเน่าเปื่อย ตอนนั้นท่านไม่มีความคิดที่จะตอบโต้กลับเลย ยืนนิ่งให้พระรูปนั้นฟาดกระหน่ำ แทนที่ท่านจะโกรธ ท่านกลับมองดูจีวรของท่านที่ชุ่มไปด้วยเลือด แล้วก็นึกในใจว่าเออดีเหมือนกัน เอาเลือดเราออกจะได้ล้างธรณีสงฆ์ นี่คือจิตใจของครูบาอาจารย์ที่มีจิตใจมั่นคงแน่วแน่ สักพักโยมที่วัดก็มาเห็น จึงดึงพระรูปนั้นออกไป แล้วก็พาหลวงพ่อประสิทธิ์ไปที่โรงพยาบาล ท่านก็ถูกเย็บประมาณ 10 เข็มด้วยกัน ส่วนพระรูปนั้นก็ถูกจับสึก ภายหลังมาขอขมากราบเท้าท่าน ท่านก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองแต่อย่างใด ได้แต่บอกเขาไปว่าโยม เวรมันย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร อาตมาไม่ถือโทษหรอก แต่กรรมมันย่อมตามสนองเป็นธรรมดานะ เวลาลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าพระเณรแม่ชีหรือว่าญาติโยมทะเลาะกัน ท่านก็ใช้หลักเดียวกันนี้ก็คือตักเตือนเพื่อให้หยุดทำร้ายกัน ท่านเคยพูดว่าหากขัดแย้งกันเมื่อไหร่ ลองถามกันดูสิว่ามึงต้องตายไหม แล้วถามตัวเองว่ากูต้องตายไหม ในเมื่อทั้งสองฝ่ายก็ต่างต้องตายด้วยกันทั้งคู่ แล้วทะเลาะกันทำไม มันได้อะไรขึ้นมา คำพูดที่ด่ากันที่เป็นลมเป็นแล้งสูญสลายไปหมด แม้แต่ด่ากันอยู่เวลานั้น มันก็ดับทุกคราวที่เราพูดจบ คนส่วนใหญ่มักมีปฏิกิริยาต่อผู้คนหรือสิ่งต่างๆ สุดแท้แต่ว่าจะมีอะไรมากระทบ หากเขาด่ามาก็ด่ากลับ เขาโกรธมาเราก็โกรธกลับ พูดง่ายๆคือแรงมาแล้วก็แรงไป โดยไม่ได้สนใจว่าปฏิกิริยาที่สะท้อนกลับไปนั้นจะก่อปัญหา หรือว่าสร้างทุกข์แก่เราหรือผู้อื่นมากน้อยเพียงใด ดังนั้นผู้คนส่วนใหญ่จึงมีชีวิตเสมือนตกอยู่ภายใต้การครอบงำของกิเลสคอยกำหนดชี้ชะตาชีวิตของเรา ทั้งๆที่ในความเป็นจริงเราสามารถเลือกได้ว่าเมื่อมีอะไรมากระทบ เราจะตอบโต้หรือนิ่งสงบจะหวั่นไหวหรือว่าเป็นปกติ จะโกรธหรือไม่โกรธ รวมทั้งจะทุกข์หรือสุขเราเลือกได้เพราะเรามีทั้งสติสมาธิและปัญญา แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านเดินผ่านหน้าบ้านของนักเลงคนหนึ่ง เขาเห็นเป็นโอกาสจึงได้ออกมายืนด่าท่านด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย แต่แทนที่หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านจะโกรธหรือทำเป็นหูทวนลม แต่ท่านกลับเดินเข้าไปหาแล้วก็จับแขนของเขาทำท่าขึงขังแล้วก็พูดว่ามึงด่าใคร มึงด่าใคร นักเลงคนนั้นก็ตอบว่าก็ด่ามึงนะสิ ท่านยิ้มรับแล้วก็พูดว่าอ๋อแล้วไป ที่แท้ก็ด่ามึง ดีแล้วอย่ามาด่ากูก็แล้วกัน <laughs> ว่าแล้วท่านก็เดินออกมา แล้วก็ปล่อยให้นักเลงคนนั้นยืนงงอยู่สักพักใหญ่ ท่านบอกว่าคำด่านั้นไม่ว่าจะรุนแรงแค่ไหนก็ไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ตราบใดที่เราไม่ไปเกี่ยวข้องกับมัน แต่หากคำด่านั้นมุ่งมาที่เราหรือเพื่อนพ้องของเรา เราก็จะโมโหโกรธาขึ้นมาทันที ด่าใครก็ไม่สำคัญเท่ากับด่ากู เพราะตัวกูเป็นสิ่งที่ต้องพะเนาพะนอจะยอมให้ใครมากระทบกระทั่งไม่ได้เด็ดขาด ไม่ใช่แต่ตัวกูเท่านั้น หากยังรวมถึงพวกกู แล้วก็ของกู ที่จะต้องปกป้องไม่ให้มีอะไรมาแตะต้องเด็ดขาด คนที่รู้เท่าทันนิสัยของตัวกูและไม่ทุกข์ร้อนกับคำด่า อย่างหลวงพ่อประสิทธิ์มีน้อยมาก แทนที่จะมองว่าเขาด่ามึง ไม่ใช่ด่ากู ส่วนใหญ่แล้วมักสมยอมรับเอาคำด่าเหล่านั้นมาเป็นของกู เสร็จแล้วก็เป็นทุกข์เป็นร้อนนั่นเอง อย่าว่าแต่คำด่าเลย แม้กระทั่งคำวิจารณ์หรือคำติติงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเราแต่มุ่งหมายไปที่สิ่งของของเรา เช่น รถยนต์ เสื้อผ้า นาฬิกา ก็สามารถที่จะทำให้เป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาได้ เพราะของกูก็คือตัวกูนั่นเอง ซึ่งเป็นธรรมชาติของตัวกูที่มักจะยึดมั่นสำคัญหมายในสิ่งต่างๆว่าเป็นของกู ดังนั้นจึงเป็นตัวกูไปด้วย ความยึดมั่นสำคัญหมายดังกล่าวเป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ของผู้คน ทำให้ตกอยู่ในอำนาจแห่งถ้อยคำและการกระทำของผู้คนทั้งที่เป็นมิตรและไม่ใช่มิตรอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ อีกทั้งยังทำให้ไม่อาจยอมรับความจริงของโลกและชีวิตที่มีความผันแปรเป็นธรรมดา ดังนั้นเมื่อเราต้องสูญเสียหรือว่าพลาดพลาดจากสิ่งที่เราถือว่าเป็นของกูจึงทำใจไม่ได้ แทนที่จะเสียของอย่างเดียวกลับต้องเสียใจเพิ่มเข้าไปอีก ขณะเดียวกันเมื่อถูกวิจารณ์หรือมีคนมาชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาดของความคิดและการกระทำของตน ก็ไม่อาจที่จะยอมรับความจริงหรือเปิดใจยอมรับสิ่งที่ดีกว่าเพียงเพราะมันไม่ใช่ความคิดของกู หรือตรงกับความคิดของกู คนเราถ้าไม่เอาตัวกูหรือของกู เป็นที่ตั้งจิตก็จะเปิดกว้างยอมรับความจริงที่ไม่น่าพิสมัยได้มากมาย รวมทั้งความพลัดพราก ความสูญเสีย และคำวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่ต้องทุกข์ร้อนใจใดๆ อีกทั้งยังสามารถที่จะทำสิ่งดีงามได้อีกมากมายอย่างแทบไม่มีขอบเขต เรียกได้ว่ามีบารมีที่เรียกว่าขันติบารมี และนี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อประสิทธิ์ถาวโร ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง MAHAWEE STORY PODCAST พบกันใหม่ EP หน้า ธรรมสวัสดี